ที่นี่นะเดี๋ยวไปที่ชายหาดกัน
The Resort เจรีสอร์ท อันนี้ทางไป
ไปชายหาด
หานะครับ
จอมเทียนค่ะ
ไม่ไกลนะครับ <coughs> ประมาณ
ไม่ไกลค่ะ
200 เมตรนะ100 เมตร
ใช่ค่ะ
เนี่ยอันนี้สดเลยนะครับ เนี่ยเดินสดๆเลยนะครับ
เดินสดๆค่ะโรงแรมส่วนใหญ่จะปิด
<coughs> ไม่ได้ตัดต่อ
อยู่นะคะ
อันนี้เนี่ยที่
ที่พักส่วนใหญ่จะปิดอยู่ที่
ปิด
พัทยาแต่ยังไม่เปิด
อันนี้
ดูบัวนี้ก็นะ
ตรงโซนไหนของพัทยาครับ
หาดจอมเทียนค่ะดูฝั่งนู้นมั่งค่ะนู้นก็ปิดสวยๆ
ฝั่งนี้ดูนี่ชื่อ Blue House ไปไม่ไหวแล้วนะครับนักท่องเที่ยวมันก็ยังน้อยอยู่นะครับ
ตรงนี้โรงแรมอะไรก็ไม่แน่ไม่มี
ยังไม่เปิดประเทศ อันนี้ก็สวยแต่ก็
นี่
เหมือนจะเปิดอยู่นะ
แต่ยังปิดอยู่ ปิดอยู่นะ ปิดอยู่นะคะเพราะว่าตอนกลางคืนก็คือปิดไฟหมดเลย นี่ก็ถึงชายหาดแล้ว
เดินไม่ไกลเลย
ค่ะระวังรถ จะถึงแล้วเนาะ ถึงแล้วถึงแล้วค่ะอ๋อนี่ไงโรงแรม
เนี่ยถึงแล้วนี่ไง ไกลมาก
หมด
เนี่ยชายหาดแล้วครับ เดินไม่กี่ก้าวก็ถึงชายหาดโอเคนะครับจะได้ไม่มีเสียงรถมาก
เดี๋ยวเจอกันที่ชายหาดค่ะ
ที่พักเขาโอ้โห ทันสมัยมากนะครับอยากให้มาพักสะอาดมาก แอร์นี่เงียบกิ๊บ ปกติ ไปมานะครับ 90% เสียงแอร์จะดังมากนะครับมีที่นี่นะครับ แล้วก็มีอีกที่หนึ่งนะครับแต่วันนี้เปลี่ยนมาบรรยากาศ อยากพักใกล้ทะเล อันนี้ก็ใกล้นะครับไม่ถือว่าไกลนะครับ เนี่ย นับก้าวได้ถึงแล้วนะครับ
ถึงแล้วค่ะ
โอเค ก็จะมีเต็นท์นะครับนั่งกินได้นะครับสั่งอาหารได้โอเคเลยนะครับ นี่ฮะชายหาดจอมเทียนนะครับ มาน้ำเดิน ตรงไปดูร้านค้าก่อน เอาลงทะเลอะไรก็ได้นะ
ค่ะไปทะเลเลยเนาะปิดก่อนก็ได้บ๊อบ
จะได้ตัด เนี่ยครับ ใกล้มากนะครับ แป๊บเดียวก็ถึงทะเลแล้ว มีเต็นท์ให้สั่งอาหารด้วยนะครับ
ถ่ายรูปตรงนี้ให้หน่อย
เนี่ยอันนี้น้ำลง บรรยากาศรอบนะครับ คล้ายๆบางแสนนะครับ คล้ายๆบางแสนนะครับ น้ำลงอยู่ ฝรั่งที่นี่ก็จะไม่ถอดแมสเลยนะครับมาก็ต้องระวังนิดนึงนะครับ น้ำ นิ่งๆนะครับ